สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับครูอันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอันจะมาแนะนำอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวของเด็กๆที่เด็กๆจะต้องนำมาที่โรงเรียนนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะเด็กๆ คือกระเป๋านักเรียนค่ะสำหรับกระเป๋านักเรียนนี้นะคะ คุณครูก็จะทำสัญลักษณ์แล้วก็ชื่อให้เด็กๆนะคะ ใส่ไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้จำของตัวเองได้ค่ะ อย่างต่อไปนะคะเป็นที่นอนของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆจะต้องนำมาทุกวันจันทร์ แล้วคุณครูก็จะคืนให้เด็กๆกลับบ้านไปซักนะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะสำหรับที่นอนนี้นะคะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะปักชื่อให้เด็กๆด้วยนะคะ อย่างต่อไปนะคะเด็กๆจะเป็นชุดนอนค่ะสำหรับชุดนอนนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะปักชื่อนะคะ ทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงด้วยนะคะ สิ่งต่อไปนะคะเป็นผ้ากันเปื้อนค่ะ ผ้ากันเปื้อนนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะมีชื่อนะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านไหนสะดวกนะคะ ก็ปักชื่อได้ค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกก็เขียนได้ค่ะคุณผู้ปกครองค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เป็นผ้าขนหนูค่ะสำหรับผ้าขนหนูนะคะ คุณครูก็จะทำเป็นสายคล้องไว้ให้เด็กๆทุกคนแล้วนะคะ เพื่อที่เวลาเด็กๆใช้เสร็จแล้ว เด็กๆจะได้นำมาตากเองนะคะ เด็กๆจะได้สะดวกมากขึ้นค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะเด็กๆ คือกระติกน้ำของเด็กๆเองนะคะสำหรับกระติกน้ำของเด็กๆนะคะ ควรจะมีสายคล้องคอนะคะ เพื่อที่เด็กๆหยิบไปใช้งาน เด็กๆจะได้หยิบใช้ได้อย่างสะดวกค่ะ แล้วก็แฟ้มค่ะเด็กๆสำหรับแฟ้มนี้เด็กๆต้องนำมาโรงเรียนทุกวันนะคะ แต่สำหรับแฟ้มนี้คุณครูจะทำชื่อติดให้เด็กๆเองนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเด็กๆ คือแปรงสีฟันนะคะ แปรงสีฟันนี่เป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ แต่ว่าคุณครูจะขอเอาไว้ให้เด็กๆใช้ที่โรงเรียนนะคะ คุณครูก็จะทำชื่อและสัญลักษณ์ติดที่แปรงสีฟันให้เด็กๆทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูอันก็มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ